สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชนช่อง YouTube บูหลันบรรศรี โดยได้หยิบยกจากประเด็นที่ทางช่องของชิดปากแปร มีการทำคลิปที่ว่าน้องน้ำมนต์แข่งขันกีฬาอะไรบ้าง ลุงพลเชียร์สุดฤทธิ์พร้อมเงินอัดฉีด จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความด้วยว่า มันใช่หรือคะใช้คำว่าอัดฉีดกับการแข่งกีฬาสีของเด็กๆในโรงเรียนมีภาพจำเลยในคดีฆ่าหลานชูเงินหราเข้าไปยุ่งกับการจัดการแข่งขันอย่างที่ผู้ปกครองคนอื่นยุ่งไม่ได้ เขาได้รับอภิสิทธิ์เหนือผู้ปกครองคนอื่นเพราะอะไรเพราะเป็นคนดังจากการเป็นจำเลยฆ่าหลาน หรือเพราะเงินที่เขาได้มาจากการหาผลประโยชน์ จากความตายของหลาน ที่ชูหราตามภาพ ที่พวกยูทูบเบอร์ข้างไข่แต่ละตัวเชิดชูเพราะเม็ดเงิน คุณคิดว่าภาพแบบนี้มันปกติหรือ จำเลยคนหนึ่งเอาเงินฟาดหัวเด็กๆในงานกีฬาสีเงินที่หามาได้จากการเริ่มต้นให้คนสงสารและบริจาคเงินให้ อีฉันไม่ทราบว่าผัวนางอ้อยโรงเรียนบ้านวังเยี่ยมคิดเห็นอย่างไร แต่ในฐานะประชาชนคนไทยมีสติสัมปชัญญะเต็มเปี่ยมอีฉันมองว่าน่าอดสูที่ผู้ใหญ่สอนให้เด็กก้มหัวให้กับอำนาจเงินเอาเงินซื้อเด็กๆซื้อชื่อเสียงให้ตนให้ลูกได้ทำไมคนคนนี้จะซื้อพยานไม่ได้จริงไหม หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอตำหนิผู้บริหารโรงเรียน คนคนนี้เป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กหญิงวัย3 ขวบโดยเจตนาถูกกล่าวหาโดยหน่วยงานราชการของรัฐ อย่าให้คนชั่วลอยนวล ใช่ค่ะป้าบุหลันพูดถูกค่ะเป็นกำลังใจให้ป้านะคะ สังคมเมืองไทยสังคมการศึกษาจะได้ดีขึ้นค่ะป้า คุณธรรมหายไปไหนยกย่องคนชั่ว อีกหน่อยอนาคตเด็กจะเป็นอย่างไร ได้ตัวอย่างไม่ดี ก็สังคมมันบิดเบี้ยวแบบนี้ถ้าไม่ไปอุ้มไปอวยมันแต่แรก ป่านนี้ตำรวจจับมันรับสารภาพนอนกินข้าวฟรีอยู่ในคุกไปแล้ว นั่นมันผู้ต้องหาฆ่าคนตายนะครับท่านผอ.เชิญมันเข้าไปทำไมเสียชื่อสถานที่ราชการนะครับท่าน ลูกจำเลยมาเรียนที่นี่ ยังไม่ถึงปีเลยทำไมผู้ปกครองถึงอำนาจเหนือผู้ปกครองคนอื่นๆจำเลยคนนี้ทำได้ทุกอย่าง มันคงจะคิดว่าการมี FC เยอะๆจะช่วยให้มันรอดจากคุกได้ มันถึงไม่เคยเกรงกลัวกฎหมาย กีฬาสีของเด็กที่โรงเรียนไม่สมควรที่ผู้ปกครองของเด็กจะลงไปต้องเชียร์กันข้างสนามนี่อะไรปล่อยให้ลงไปถ่ายกันยั้วเยี้ยเหมือนหนอนเพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่เดียว โรงเรียนปล่อยให้ลงไปได้อย่างไร ฆาตกรหิวแสงห่วงเด็กๆบ้านดงดอกจัง การที่จำเลยได้ประกันตัวแล้วมาทำกลางแบบนี้ ทางการได้สนใจหรือไม่ กรรมมันจะทำงานของมันเองรอดูนะไม่ต้องห่วงค่ะ ใครทำอะไรไว้รอได้เลย ต่อไปเด็กๆคงจะคิดว่าตกเป็นจำเลยแล้วจะดังเหมือนไอ้พังกลัวเยาวชนจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าปล่อยไว้แบบนี้จำเลยมันยิ่งหลงตัวเองตอนต่อไปมันคงทำตัวกลางใหญ่ในหมู่บ้านอย่างแน่นอนเพราะมันคิดว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ จำเลยผู้ทรงเกียรติฮ่าฮ่า เป็นภาพที่น่าเกลียดกว่ามันนั่งแดกข้าวอีกมันคงคิดว่า มันนี่แน่ มันนี่ดังมันนี่เหมาะสมแต่ก็หารู้ไหม ภาพนี้น่าเกลียดมากต้องร้องเรียนสั่งตรวจสอบด่วนค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกระทรวงศึกษารับทราบด้วย ป้าบุหลันพูดถูกค่ะโอ้ยสั่งมันหลายสองผัวเมียจำเลยนี่ เอาจำเลยไปแจกของคิดได้ไง ถ้าศาลตัดสินว่าผิดขึ้นมา งามไส้ล่ะ โรงเรียนควรอายที่มีศิษย์เก่าอยู่ในฐานะจำเลย เด็กแข่งขันกีฬาแต่ให้จำเลยคดีฆ่าเด็กเอาเงินไปอัดฉีดสภาพ จำเลยนี้เอาอำนาจเงินมาหลอกเด็กนักเรียน คนไม่เคยจะมีทำตัวเหนือคนอื่นไอ้พังมือโคตรใหญ่เลยน่ากลัว ปล่อยให้มันมาเดินเพ่นพ่านได้ไง คิดว่าตัวเองเป็นใคร อภิสิทธิ์ไม่เท่าเทียมระหว่างผู้ปกครองด้วยกันใครมีเงินก็มีอภิสิทธิ์มากกว่าหรือตะกะนี้โรงเรียนทั่วไปก็มีคุณธรรมไม่มีแน่ถามว่าโรงเรียนนี้ใครมีเงินมีชื่อเสียง หรือชื่อเสียได้อภิสิทธิ์งั้นหรือให้ผอ.โรงเรียนไปศึกษาบทบาทของผู้บริหารในงานสัมพันธ์กับชุมชนให้กระจ่างนะ ไม่ได้สักแต่ว่าสอบได้เป็นผอ.โรงเรียนเพราะดูหนังสือเก่งต้องปฏิบัติเก่งด้วย การสนับสนุนเท่าที่เคยผ่านมาในชีวิตผู้ปกครองแค่ออกทุนให้เด็กแต่ไม่ได้มาวุ่นวายในโรงเรียนกันนะต่างคนต่างก็ไปทำไรไถนากันเรื่องของโรงเรียนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของครูเขา เห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆนะท่านแล้วแบบนี้จะไว้ใจได้หรือเกี่ยวกับงบต่างๆหรือว่าหมู่บ้านนี้สิ้นคนดีที่จะให้เด็กๆเอาเป็นเยี่ยงอย่าง มหกรรมหลอกเด็กๆเริ่มขึ้นแล้ว ทุกคนต้องร่วมใจกันแบนมันทุกช่องทางไม่งั้นต่อไปเด็กก็คิดว่าทำอะไรก็ได้ผิดหรือถูกไม่สนแค่มีเงินทุกคนก็ยกย่อง คนคนนี้พื้นฐานความรู้ไม่มี ใช้เงินสร้างภาพจนเคยตัว แรกๆก็น่าสงสารใครว่าจำเลยไม่ได้เราเป็นต้องออกตัวแทนแต่เดี๋ยวนี้เสียงไม่อยากได้ยินค่ะเลื่อนหนี คนอันตรายเด็กๆห้ามเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะไม่เหมาะสมเลย เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเงินนี้ขอทานมาครับ ขอตำหนิเอาจำเลยคดีฆ่าเด็กมาออกหน้าในงานกีฬาสีของน้องๆไม่ถูกค่ะ